สุราปเทวิสนุ กันเจวะสัมภกัมมหาประสิทธิเมสัมภาสินธิประสิทธิเมโอม ข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งคุณพระพุทธคุณนังข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งคุณพระธรรมคุณนังข้าพเจ้าขอไหว้แล้วซึ่งคุณพระสังฆคุณนังอหนึ่งข้าพเจ้าจะขอไหว้คุณบิดามารดาคุณครูและอุปชาอาจารย์คุณพระฤาษีนาลอดคุณพระฤาษีนาไลคุณพระฤาษีกไลโกดคุณพระฤาษีตาวัวคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีกัสสปะคุณพระฤาษีไกลภพคุณเพชรลูกันพร้อมนักศิษย์วิทยาทางแม่พระธรณีนามพระคงคา พระเพิ่งพระพายพระอิศวรผู้เป็นเจ้าท่านจะเสด็จลงมาประสิทธิ์ประสาทพรชัยข้าพเจ้าจะได้อัญเชิญคุณเทพพยดาทั้งหลายทั่วพื้นปฐพีดล คุณพระฤาษีทั้งร้อยแปดตนเขาจงมาบันดาลดลด้วยสรรพพิษและวิทยาพระครูพาครูเฒ่าครูพากาสอนสถาพรกรรมสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าในกาลบัดดลนี้เธอดิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะขอน้อมเกล้าน้อมสิ้นสโลโรธเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แชร์เข้าเพจใหญ่นะครับแชร์เข้าเพจใหญ่เลย
โลเสด็จมาอยู่ณเหนือกล่าวเหนือผมขออัญเชิญท้าวมหาพรหมมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายเชิญองค์พระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญแม่พระคงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญองค์พระพาเสด็จมาเป็นลมป่าขออัญเชิญองค์พญานาคราชเสด็จมาเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญองค์พระการ เสด็จมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะประกอบกิจการงานสิ่งใดเมื่อใดพูดใดพลายใดจงอย่าได้มาเบียดเบียนบีทาจงอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญสภาคุณครูแต่หนหลังจงมาช่วยอวยพรอมพุทธังประสิทธิโอมธรรมังประสิทธิโอมสังฆังประสิทธิ โอมคุรุเทวานามามิข้าพเจ้าขอยอกรชุลีโดยยินดีเคารพขอคำนำนบครูผู้เฒ่าแต่ก่อนเก่าปัจจุบันครูเลขครูยันครูว่างครูยาครูตำรับครูตำราครูเวทมนต์กรคาถาครูตัวนโมตัวกอขอระกอกา ครูอัครคาถาความไทยจมุดีข้าพเจ้าได้เราเรียนศึกษามาข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณครูปฏิยาเลิศล้ำทั้งหลายนั้นจะมาชุมนุมประชุมกันณสถานนั้นเป็นมงคลที่นี้เถิดโอมสัพพกิจจานุกิจซึ่งบำเพ็ญกรณียกิจ จงเสร็จสมอย่าค้างขัดของแรมนานเลยนาสิทธิกรรมังการงานเพื่อพดุงบำรุงรักษาอย่าเลิศอย่าโลยชาสิเดชพันเถิดเลยนาสิทธิการิยตถาคโต
แชร์เข้าเพจใหญ่ก่อนนะครับ
อันองค์สมเด็จพระสันเพชรผู้ประเดชมารวอดชั้นใดปลอดภัยและคอยขาดใช้พ้นภัยพันฉับพลันธนาสิทธิลาโภนิรันตลังอีกราชลาภส่วนทุกสิ่งสัตว์จงนิรันดรหลังล้นหนึ่งหนึ่งถ่อนาทีทานชนยุรุคาสูญสินทุลนาสัพสิทธิภวันตุโว
ไปเอาออกนะครับแชร์เข้าไปที่เพจใหญ่เลยครับ
ขอพระสัพพรจงมาประสาทประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าเสร็จสมดังข้าพร่ำนำพันถวายชนีเทินวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสนังพุทธเตเชนะโสทินันนะสันตุปตวาตามเพดุขาบูปสเมนตุเตสกตวะธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังพลีลาหุสมนังธรรมเตเชนะโสทินันนะสันตุปตวา ตามเพพยา วูปสเมนตุเตสกตวะสังขารตนังโอสถังอุตมังวรังอนุยังปะหุนยังสังคเตเชนะโสทินันนะสันตุปตวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต
เลขอะไรก็เม้นมาครับเห็นแล้วครับหนึ่งตัวครับผม ครับครับ
ยันทุนิมิตังอวมังคารัญจโยจามนาโปสกุณัสสะสะโทปะปะขโหตุโสปินังกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสมินตุยันทุนิมิตังอวมังคารัญจโยจามนาโปสกุณัสสะสะโทปะปะขโหตุโสปินังกันตังธรรมานุภาเวนะวินาสมินตุยันทุนิมิตังอวมังคารัญจโยจามนาโปสกุณัสสะสะโทปะปะขโหตุโสปินังกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสมินตุ
ก็ได้มาแล้วครับ อืมมาแล้ว สามตัว ตามพิจารณา
ขึ้นโตเก่าเนาะพัชนี
เอาแค่นี้เหรอไง
ฮะ
เอาแค่นี้หรือ
สองตัว
สองสาม
สองสามสองห้านะมองจากกล้องเป็นสองห้า
เอาให้ชัดๆอาจารย์ เอาให้ชัดๆเด้อ
ไปสิบอกครับ ยังไม่มั่นใจ
เอามัน
บ่
ชัดๆก่อนค่อย
บ่ทัน
ยังไม่อยู่
มาปล่อยค่อยมาให้
มั่นใจบ่
ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่
เป็นเลขงวดที่แล้วแน่เลย
เอามัน
โอ้มันเป็นเลขเก่าบ่
บ่มั่นใจ เป็นเลขเก่า สองสาม
อืม
มาอุสีวังอจตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังขังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังขังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังขังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังขังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังขังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังขังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติ โลกอิทังยติระสังขังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังขังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังขังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังขังจุติจุติ นาชาลิติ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 
ตรงๆครับอาจารย์
จัตตาโลสติปัฏฐานังจัตตาโลอิทิปาทาสัมมาโวจัตตาโลสติปัฏฐานังจัตตาโลอิทิปาทาสัมมาโวจัตตาโลสติปัฏฐานังจัตตาโลอิทิปาทาสัมมาโว
ขอเด็ดๆเด้องวดนี้ งวดที่แล้วสามสอง มาตรงๆมาเต็มๆเลย
มณีจินดาปิยังปัจจทาสังยสังทาสาทาสีโคมังมสันติสเนหังมาตาปุตังวโอรสังสัมเพชนาภูชนาสัมเพปุริสาภูหูปุริสาสัพเพอิทิภูหูอิทิสารังเจนังภวันตุเม มณีจินดาปิยังปัจจทาสังยสังทาสาทาสีโคมังสันติสเนหังมาตาปุตังวโอรสังสัมเพชนาภูหูชนาสัพเพปุริสาภูหูปุริสา สัพเพอิทิภูหูอิทิสารังเจนังภวันตุเมมณีจินดาปิยังปัจจทาสังยสังทาสาทาสีโคมังสันติสเนหังมาตาปุตังวโอรสังสัพเพชนา พหูชนาสัพเพปุริสาภูหูปุริสาสัพเพอิทิภูหูอิทิสารังเจนังภวันตุเม เวทาสะกุกุสาทเวทายาสัตตตสายทาเวทาสะกุกุสาทเวทายาสัตตตสายทาเวทาสะกุกุสาทเวทายาสัตตตสายทา เวทาสะกุกุสาทเวทายาสัตตตสายทาสัสสะทิกุกุทิสัสสะกุตะกุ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 ตะกุเวทาสะกุกุสาทเวทายาสัตตตสายทาสัสสะทิกุกุทิสัสสะกุตะกุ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 ตะกุเวทาสะกุกุสาทเวทายาสัตตตสายทาสัสสะทิกุกุทิสัสสะกุตะกุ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 ตะกุ
เอาชัดๆเอาชัด
มาอุสีวังอจุตังภารันจุติโลกอิทังยทิระสังขังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังภารันจุติโลกอิทังยทิระสังขังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังภารันจุติโลกอิทังยทิระสังขังจุติจุติ มาอุสีวังอจุตังภารันจุติโลกอิทังยทิระสังขังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังภารันจุติโลกอิทังยทิระสังขังจุติจุติ
อากาศหนาวแล้วเด้อพี่น้องนะครับสุรินทร์บ้านเราตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ ใครส่งผ้าพันคอส่งผ้านวมมาให้ก็รีบส่งเด้อ ตอนนี้เรารอเลขขันน้ำมนต์กับอาจารย์น้อยนะครับ ก็งวดที่แล้วคือเข้า อ่าสามสองนะครับ ถือว่าหลายๆคนนะคงจะได้ติดตามแล้วก็อาจจะได้โชคได้ลาภนะครับผมก็ยังไม่ได้โชคได้ลาภเราก็มาติดตามกันต่อนะงวดนี้เผื่อที่จะมีเด็ดๆให้อีกงวดที่สิบเจ็ดนะงวดที่แล้วบอกแล้วนะว่าสิบหกงวดนี้งวดที่สิบเจ็ดเป็นยังไงจะเข้าอีกหรือไม่มาติดตามกันได้เลยครับผม
ใช่ คุณบ่ให้อาจารย์ เป็นไงครับอาจารย์
ถึงจะสามสองอย่างเดียวเลย
ฮะ
ถึงจะสามสองอย่างเดียวเลย
มาตัวเดียวตัวเดิม
ทำไมครับ
ตัวเดิมแกไม่ให้
ตัวเดิมยังไม่
แกทวงแกทวงสัญญางวดที่แล้ว
อ่า
แกบอกแกว่าให้สามสองแล้วให้สามสองแล้วอยู่นั่น
อ่าให้สามสองให้สามสองอยู่นั่น
มันก็มีสิทธิ์ที่จะออกข้างบนได้
ไม่แน่นะแกให้สามสองสามสอง
ได้ครับ โอ้ยมันออกตัวเดิมได้นะ
เดี๋ยวบอกให้สามสองอย่างเดียว
สามแกแกทำยังไงก็ได้แต่สามสองเนี่ย
เอา เอา
อ่า
แต่สามสองมันผิดสังเกตว่ามันเป็นเลขที่มันออกไปงวดที่แล้วแล้วเลขที่แกให้ออกงวดที่แล้วนะสามสอง
อ่า
ขันจะบอกว่างวดนี้แกให้สามสองอีกก็เป็นไปได้
อ่า
แกให้มายังไงก็ต้องอย่างนั้น
อันนี้เอาเอาไป sample ก่อนสามสองเนาะ
แต่เดี๋ยวลองถามแก ให้แน่ๆก่อนไม่รู้จะยังไง
เอาลอง ลองถามให้แน่ใจสิสามสองจริงไหม
แล้ว มัน วนอยู่แต่สามสองนี่แหละ
ให้จังใดก็สามสองให้จังใดก็สามสอง
โอ้ย
เอาถามเบิ้งให้คักๆนะ เอาให้ลูกให้หลานมั่นใจแนว
ให้ตัวเดิมก็เป็นไปได้
ใช่ครับ จังได้ครับ จริงเหรอ บอกว่ายังไงก็ ให้มาแต่สามสองสามสองเดี๋ยวให้ลงไปถามดูสิ
เป็นไดอาจารย์ มาแต่จังไดเกาะ
มาแต่เลขสามสองอย่างเดียวเลย
ว่ามันตัวเก่าคักแท้
อืมยังว่าสิเฮ็ดจังไดกับสามสองเฮ็ดจังไดกับสามสอง
ไม่รู้ ไปถามเพิ่นเบิ่งนะ
ให้อาจารย์ย่าถามเบิ่ง จะได้จังสามสองแท้
แต่ก็สามสองสามสอง อ้าว ผู้ผู้
อ่า
เอาเอาผู้นี้ไปซี่เลขสิฮะ
เดี๋ยวไปสี่เลขให้อีกเดี๋ยวจะให้คาบให้เด้
เพิ่นไปซี่เลขบ่ห้ามบ่อยู่ อ่ะ เออจะไปซี่เลขไหน
เดี๋ยว เออเขาแล้ว โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ย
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 เป็นจังไดเนาะ
ขอลำลีลำไรครับแท้
อืม
โอ้
ฮะ
โอ้ นี่จังหายแท้มื้อนี้
จังหายเว้ย
อาบน้ำเลยเนาะ
อาบน้ำเลย เปิดซับอาบน้ำเลยวะ
เป็นจังไดน้ออาจารย์มันสิออกตัวนี้บ่ครับ
วะไหวโต๊ะเก่าซื่อๆนี่แหละ
ตัวเก่า
โอ้
ขอลำลีลำไรกับบ่ฮู้ก็ต้องขอ
โอ้บ่ฮู้ก็ขอติ
โอ้ยเพิ่นบ่นว่าสิเฮ็ดศาลให้มันเฮ็ดให้หยังสิมาขอตัวใหม่โต๊ะเก่าอันนี้มันทันได้แก้บนอยู่
อ้าวอีก
กำอาจารย์น้อยด้วยเนาะ
<laughs> อาจารย์
ไอออนเออ
มันถึกบ่หลายก็เฮ็ดบ่ได้ดอกตาถึกบ่หลาย
อีดองตะเกิดตางดองตะเกิดตางตา
อืมถือบ่หลายเนาะ
เออ
อืม
ถึกมันบ่ได้หลาย
มันบ่ได้หลายติ
เอามันแคนแคนมันคักคักมัน
อันนี้ก็
เออ
เต็งเต็งนั่นน่ะ
เออ
เอาเต็งๆเลย
เออมันสิได้
เอาตัวเดียวแขนๆเลยมันจะได้ใหญ่ๆเลย
คนเขาสิได้เออ
อาจารย์งวดนี้
สิเอาสามสองก็สามสองสามสองจังซี่นะมันสิได้ตรงๆเขาสิได้ตามกันได้
เออ เออ
บ่แม่นว่าโอ้อันนั้นอันนี้อันนู้น
ก็ได้มายะมื่น
คนหลง อย่าเฮ็ดให้ลูกหลานหลงมันสิบ่มีเงินค้ำกันหลาย
ผู้ใดอยากได้ก็มาเฮ็ดเอาติ
เอาถ้าเฮ็ดได้เขาสิมาขอปู่บ่ปู่นี่
เขาบอกเขามาขอปูเด้นี่
มาขอปู่นี่แต่สิฮู้ปานนั้นเขาสิมาขอปู่เฮ็ดหยัง
อืม
มันสองเทือสามเทืออะไรมันตัวกูนี่
โอ
มาของวด้งวดมาแต่ที่แรกมันก็ว่าให้ถือสามโต้
อ้าว
มันจุดธูปขอกูก็เขียนให้หกหาหามันก็เสือกบ่ซื้อ ว่าตัวแต่กูอยู่นั่น
โอ้
มาของวดหลังให้หกได้ให้เก้าหกสองถือ
อ่า
มันก็ว่าบ่ได้ซื้อ
ถ้าบ่ได้ซื้ออีหลี
ตัวกูอีก
ก็ไม่ได้ซื้อเนาะ
เถียงเลยแหละตา
ขอมาขอบ่ซื้อขอเอาหาหยัง
ห่วย
เอาไหมเอาไหม
เอาขอหางเดียวครับงวดนี้เอาแขนแขนหางเดียวเลยต้า
เอาไม่เนาะบัดนี้แคนแคนเลยบัดนี้
เอาแคนแคนแต่ย่าสิใส่ลอยคุณลอยเลย
ตะโกนบอกสัดๆเลยเอา ลอยคุณลอยเบิ่งแขนแขนตัวเดียวเบิ่ง
เอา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 แบบแคนแคนเลย
หามึงเอ้าคุณแหละ
น่า
ไหนบงไหน
มองบ้านเฮือนกู้คุณแหละ
เอา
บอกมาเลยตาบอกมาเลยลูกหลานจะได้แคนแคน
ไหนเฮือนทางไหนมันหลายปูน
ใส่ลอยคุณลอยเลย
ทางปูน โอ้ยอยู่เมืองไหนเนาะ
บอกเลยล่ะ
เออ
ไปเบิ่งใดมันก็บ่ฮู้มันบ่
เออ
ไปอีกเบิ่งอีกบ่ผิดอีกบ่ได้อีก เดี๋ยวสิหายอีก
เดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวซื้อเบิ่งพิตโต้อีก
อ่า
บอกเน้นๆเลยนะตา
เอามาเน้นๆมาเน้นๆมา
เอาเน้นๆต้า
เอา
เอา เอา
ยิ้ม
เอา
หืม
เอา
เจ็ดห้าหกเจ็ดห้าเก้า
ห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
แน่นอนจ้า
เอาพิมพ์เงินเข้ามาที่เจ็ด
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ด
ห้าเก้า
ห้าเก้าตัวนี้เลยบ่ต้า
เอากระดาษมาเขียนเอากระดาษมาเขียน จานย่ามีปากกามีกระดาษบ่เอาเขียน
เอานี่เนาะบ่ต้องกลับดอกเนาะเอาตรงๆสิแหละเนาะ
สามตัว บอกว่าอย่าลืมซื้อกันนะครับผม
เจ็ดห้าเก้าตรง
เจ็ดห้าเก้า อิหยังอันต้าสองโต้บ่
บ่ใหม่เด้อ ไปจุดใหม่เด้อตาบ่ใหม่
ชัดตัวใดเนาะ เอาปากกามาให้เขียนเลยเอาเอาเขียนให้เลย
เอาตรง เอาตรงตรง อ่ะ
เขียนให้เลยเอาปากกาให้เพิ่นเขียน
ขอปากกาแดงแน่
จังสั่นลูกหลานบ่ได้ดอก เอาแข็งแข็ง
อ๋อ
หยังเนาะ
สองศูนย์
ฮะ
เจ็ดห้าเก้าแล้วก็สองศูนย์บ่
เอาปากกาปากกา
เอาเอาปากกาให้เพิ่นเขียนเอาคักๆเอาเขียนให้มันดีๆเนี่ย
อ่ะอ่ะ เอาปากกาแดง
เอาให้ตายา
อย่าให้หลายโต้เด้ลูกหลานซื้อบ่ได้หลาย
ยื่นให้ตายาตายา
เดี๋ยวสิมาจมมันอีก
ลูกหลานสิซื้อบ่ถูกนะ
เออ
งวดนี้
เดี๋ยวสิมาจมมันอีก
อืม
ลำบากอีก
เออเอาสองตู้กับสามตู้พ่อ
เอา
แคนแคน
แข็งแข็ง เอามันคักๆแน่
อ่า อ่า
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้ากับสองศูนย์
สอง
กับสองศูนย์ เจ็ดห้าเก้าสองศูนย์สองแปด
สองแปด
เจ็ดห้าเก้าสองศูนย์สองแปดเอาผู้ใด
อ่ะ
ผู้ใดได้ยินก็พิมพ์มาเด้อ
เอาตรงตรงเด้อตรงตรงเด้อ
พิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลย
บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับ
เออพิมพ์มาเลย
อ่ะเดี๋ยวให้มันให้มาคู่กัน นี่เอาจังซี่เนาะอ่ะ
เอานั่นทับเอานั่นทับ
เจ็ด
ว่าพี่พี่มุดเอานั่นทับสมุดไว้
ห้าเก้าสองศูนย์ ได้ล่ะ
เออทับสมุดไว้เออ อย่างที่ครับผมจังสัน
นี่เนาะ สองศูนย์
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ด
เขียนแล้วบ่
อืมเขียนแล้วครับ
สองศูนย์สองแปด
ห้า
ไหนจัน
วันนี้มันสิมาเบิ่นอีกอยู่
เก้า
เบิ้ลอีก
เออ
เอาเบิ้ลตัวไหนครับ
นี่เนาะ
เบิ่นตัวใดยัง
เจ็ดห้าเก้าสอง
อ่ะ
บ่ฮู้
ศูนย์สองแปดครับ
อ๋อตาอย่าให้หลายเอาแค้นแค้น
เอาแขนแขนเลยเด้อต้าเด้อ
ไม่บ่มองนั่น
มันสิลำบากลูกหลานบ่มีเบี้ยซื้อเด้
สิบ่มีเบียร์ซื้อ
นะไปจุดเอาไหม
เบียร์มันก็แฮงมีน้อยต้า
ให้หลายเบี้ยมีน้อยเดี๋ยวก็บ่ บ่ได้เดี๋ยวก็จมลูกจมหลานอีก
เจ็ดห้าเก้าสองศูนย์สองแปด
อ้าวเจ็ดห้าเก้าสองศูนย์สองแปดผู้ใดอยู่หน้าจอหน้าเฟซหน้าเฟซบุ๊ก พิมพ์กันเข้ามาได้เลยเด้อพี่น้องเด้อพิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะครับนะครับ ตอนนี้นะครับให้มาแล้วนะครับเจ็ดเก้าห้ากับสองศูนย์สองแปดนะครับ
เจ็ดห้าเก้า
อ่าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้าสองศูนย์สองแปด
กับสองศูนย์สองแปด นะครับอ่ะพิมพ์กันเข้ามานะครับ วันนี้ อ่ะ
เจ็ดห้าเก้า
ตาให้แล้ว
สองศูนย์
บอกว่า
สอง
ให้แล้วก็บ่ซื้อว่าซั่น
ตัวนี้เขาเอิ้นเลขอีหยังนี่ เลขจากได้สารบ่คุณตา
เลขขอสารติ
เลขขอสารบ่มีจังได
แล้วแต่สิเฮ็ดให้ผู้ใดเฮ็ดให้ก็ถูกแล้วผู้ใดบ่เฮ็ดให้ก็
แล้วแต่สิเฮ็ด
นี่มา
บ่ถูกดอก
เอาเลขขอสารเด้อ
อ่า เลขขอสาร
พี่น้องเลขขอสารเลขขอสารว่าซั่น
อืม
เอามันคัก
เอาสามตัวตรง
ถึงแล้วก็มาซอยกันนะครับเด้อ
ๆเอออย่า
ถึงจะมาซอยกันมาเด้อนี่
อย่าดีอย่า บ่หลายแล้วเอาซ้ำนี่แล้วเอาเลขซ้ำนี่แล้วบ่ถึกก็ถึก
เออ
อ่าบ่ถึกอย่าสิมาขอตาใหม่
เออเดี๋ยวขอใหม่
นี่ จี้ได้ลิงจี้ได้ลิง
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
สองศูนย์
สองศูนย์ สองแปด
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 เจ็ดห้าเก้าสองศูนย์สองแปดนะครับอ้าว
ค่ะ
นะครับ นี่นะครับตามนี้นะครับกับอาจารย์น้อยนะครับวันนี้
งวดวันที่ สิบหกพฤศจิกา
ลง อ่าตาซีมาลงประทับแล้วก็
หกเจ็ด
ให้ตัวนี้ตัวเด็ดอ่ะทำนี่แหละ
ตัวนี้ตัวเด็ดเนาะ
ตัวเด็ดสุดแล้ว
ตัวเด็ด
อ่า
บ่ต้องไปคิดหลาย
ซ้ำนี่